มีตัวบินมาเลยครับ แล้วก็ลงตรงนี้ เฮ้ย แล้วก็ลงไปละ เฮ้ย ไอ้หนุ่มใจเย็น จะมาล่อเราซะละ เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาล่าสักหน่อยครับ ผมไม่ได้ไปล่าก็น่าจะนานมากเลยนะ มา เดี๋ยวจะมาดูครับว่า ผมยังจะไปล่าคนได้ปะ นี่ การที่เราจะล่าคนเราก็ต้องยิงได้พอสมควรเลยนะ แล้วก็มาดูครับว่า ผมพอจะไปล่าคนได้ปะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยครับ มา แต่ว่าตอนนี้ผมไปหาพวกปืนแล้วก็ชุดเกราะมาใช้เลยนะ แล้วก็พอมีของเล่นอยู่ เดี๋ยวผมก็จะไปเมืองใกล้ๆเลยครับ ก็เมืองไบโอนะ เมื่อกี้ก็มีเสียงปืนอยู่ มาดูครับว่าผมจะยิงได้ไหม แล้วก็จะร่วงท่าไหน นี่ เดือน2เดือนนี่คือไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ แล้วก็มาดู ไม่รู้ว่าตัวที่มันยิงเมื่อกี้ยังอยู่เปล่านะ เมื่อกี้ผมก็ได้ยินเสียงปืน M4 ครับ แล้วก็เป็นปืนหนักนะ แล้วเสียงก็หายด้วยเนี่ย เฮ้ย โอเค มีตัวอยู่ข้างหน้าครับ ผมว่านี่จะตัวนี้เลยนะ แล้วก็มาใช้ฟาร์มาร์ทพอ นี่ เรามาเล่นกับมันก่อนนะ ตอนนี้มันบินไปเลยครับ เดี๋ยวผมใช้ปืนหนักเลยก็ยิงไปเดี๋ยวมันก็จะหนีเอา โอเค ตอนนี้มันย้ายไปละ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห แล้วก็สุนมีแค่นี้ด้วย
Hi there.
นะ แล้วก็ตายพอดี
Don't shoot.
ผมไม่ได้ reload อะมาจากบ้านเลยก็มีแค่นิดเดียว แต่ก็ดีที่ยิงตายครับ มา ได้มาละ ตอนนี้ได้ของมาก็ได้ปืนเลยก็ได้ชุดเกราะนะ เมืองนี้ผมว่ามันก็น่าจะเงียบเลยนะ เดี๋ยวเราก็ไปหาเมืองต่อไป เผื่อว่ามันจะเจอแบบเดือดๆอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมาเก็บปืนก่อนนะ ผมยังได้ปืนมา ไม่ใช่อะไรครับ ผมก็จะให้ตัวเราโล่งๆนะ เดี๋ยวมันก็จะเกะกะเอา เก็บไป ปืนแล้วก็ใช้กระบอกเดียวพอแล้วก็กับแม่บ้องนะ โอเค เดี๋ยวเมืองต่อไปผมว่าเราก็ไปแบนดิตดีกว่านะ ก็ค่ายโจรมันก็ไม่ได้ไกลมากไปแต่ว่าระหว่างนี้ก็ต้องไปหาน้ำมันก่อนเนี่ย น้ำมันก็หมดละ เมื่อกี้ไปบินมา โอ้โห ตอนนี้ได้กลิ่นว่ะ ได้กลิ่นความนัว โห เอาดิ ดูดิ ข้างนอกก็น่าจะมี2ตัวนะแต่ก็ร่วงไปละ แล้วก็ร่วงไป แต่ข้างในก็2ตัวนะเมืองนี้ แบบนี้เลยครับที่ต้องการ ตายไปแล้ว2และนี่ก็ตัวที่3อีกตัวหนึ่ง ถ้าผมเก็บอีกตัวก็น่าจะหมดตี้เลยนะ แต่ก็ไม่น่าจะใช่ตี้เดียวกันเนี่ยเพราะว่า เมื่อกี้ก็เห็นมันยิงกันอยู่นะแต่ก็มา อีกตัวหนึ่ง และก็ร่วงไปแล้วก็มีเสียงมา แต่ของยังไม่ได้ดูนะ แล้วก็ยิงไม่หยุดเลย ดูของแป๊บนึง แล้วก็มีวิ่งมาด้วย แล้วก็ไม่ต้องปล่อยให้มันวิ่งเข้ามาพอแล้วก็จะได้ของละ ศพเมื่อกี้อยู่ไหนเมื่อกี้ปืนหนักอยู่นะ ยังไม่ใช่ครับ เฮ้ย มาอีกแล้ว แล้วก็มีเสียงมอไซค์ด้วยเอาวะ มาก็ตายแค่นั้นแหละ แต่ว่ายังไม่เจอว่า มันไปตายไหนวะเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ใช่ครับ มานี่ไงโอ้โห ตัวนี้ของฟู แสดงว่านี่ก็น่าจะเป็นเจ้าถิ่นนะ เมื่อกี้เห็นตัวบินตัวหนึ่งก็ ปล่อยไป แต่มันก็น่าจะมาหาเรา และนี่ไง โอเค เก็บของต่อครับไม่ใช่อะไรก็อยากได้ชุดเกราะดีๆนะ ผมว่ามันมีชุดไททาเนียมอะไรงี้ มีปะ นี่ โอเคก็ถือว่าพอได้มา แล้วก็มีเสียงบอทในเมืองยิงก็ น่าจะมีตัวเข้าเมืองมาเนี่ย เดี๋ยวจะจัดให้สักหน่อยนะ เดี๋ยวว่าเปลี่ยนใช้ปืน2กระบอกเลยแล้วกันกระบอกเดียวก็ไม่น่าพอนะ มันก็หลายตัว เฮ้ยมาแล้ว โอ้โหผมว่าผมอยู่เมืองดีก็ไม่ต้องไปไหนเลยนะ มาไม่พักเลย ดูดิ นึกว่าจะวิ่งไปแล้วก็หยุดอยู่ที่เดิม มีตัวบินมาเลยครับ แล้วก็ลงตรงนี้ เฮ้ย แล้วก็ลงไปละเฮ้ย ไอ้หนุ่มใจเย็น จะมาล่อเราซะละ แต่ก็ดีครับตรงนี้เราก็แบบจุกได้อยู่ ไอตัวนี้มันมา 2-3 รอบเลยนะ แต่มันก็บินได้ครับเดี๋ยวมันก็ต้องมาอีกแน่แล้วก็รอยิงเลย มาแล้ว บอกเลยว่าไม่ต้องไปไหน อยู่ที่เดิม นี่ไงนึกว่าเนียนนักใช่ไหม เฮ้ย ดูดิ บอกแล้ว มันจะเอาเราให้ได้ครับแต่ก็ยากหน่อยนะ มา เดี๋ยวผมว่าอะไรก็ลงไปเล่นข้างล่างดีกว่านะ มันก็จะได้ล่าเราหน่อยเราอยู่วันนี้เราก็แบบอยู่ที่เดิมไงมันก็ทำอะไรไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวลงไปมันก็จะได้ล่าเรานะมาแล้ว จัดให้สักหน่อยซิ แต่เมืองนี้มันก็วิ่งมาทีละตัวนะ มันไม่ค่อยมีแบบ 3-4 ตัวทีเดียวอะไรอย่างงี้ แต่ก็ดีครับมันก็ค่อยๆมากัน แล้วก็ค่อยๆฟาร์มดูดิ ยังตายปุ๊บแล้วมันก็มาใหม่ นี่แต่ว่าตัวนี้ก็ปืนหนักอยู่นะ หลังก็มา ก็ถือว่าใช้ได้ครับแล้วก็ยิงไม่ต้องพักเลยนะ ยิงได้แบบไม่ต้องหยุดเลย มาแล้ว ไอตัวบินเช่นเคย แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เจอพวกปืนเทพว่ะ อยากหาล่าสักหน่อย ตอนนี้ก็เจอแต่ปืนทั่วไป ปืนเทพนี่ไม่โผล่มาเลย ดูดิเฮ้ย มีตัวล่อหลังเราอีกแล้ว ต้องเต้นสักหน่อย ละ
Hi there, don't shoot.
เมื่อกี้ผมยิงกับตัวข้างหน้านะแล้วมันก็เข้ามาเนี่ยแสดงว่ามันก็รอจังหวะนะ รอให้เราเผลอแล้วก็จะมาเก็บเราแต่ก็ ตายไป เฮ้ย มีตัวยืนมองครับ นี่ไง แสดงว่ามันจะไปเก็บของแน่นอนนะไอตัวเมื่อกี้ปืนหนักไง มันก็น่าจะเป็นปืนกลเบาเลยก็รอเก็บของนะ แต่ก็ไม่รอดจากสายตาเรา แล้วก็มีตัวมาแล้ว แล้วก็ร่วงไปอันนี้ตัวเดิม อันนี้ปืนหนักอีกใช่ปะ นี่ไง แต่วันนี้มันจะฆ่าผมได้ไหมเนี่ย
Hi there, don't shoot.
มันจะคลานมาหาเราว่ะแสดงว่าจะดูไอ้นี่ครับ จะดูโปรไฟล์เราก็ แล้วก็เข้าไป มา ข้างหน้าเหมือนเห็นแวบๆ จริงด้วยครับ ร่วงไป ที่ผมว่าอะไรก็ ไปหาที่เล่นใหม่ดีกว่านะ เดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ต่อพวกนี้มันก็คงไม่ได้ฟาร์มเอาก็ ไปหาที่เล่นใหม่แล้วกัน แต่ระหว่างที่จะไปก็ขอเก็บของหน่อยนะ ยิงไปหลายรอบ มันก็น่าจะมีของดีอยู่ นี่ AK ตัวเมื่อกี้นะ แล้วผมจะไปก็มีตัวมา มันเจ็บแล้ว ดูดิ ทางนี้นะอยากยิงนะ และมันจะโผล่มายิงเราก่อนนะ พอเจ็บนี่คือวิ่งหนีเหรอ เฮ้ยฟาร์มาสพอ นี่ไง เราจะได้เล่นกลับมานานๆหน่อยนะ ปืนหนักแป๊บเดียวมันก็ร่วงละ มา วิ่งไปหาแล้วนะ แล้วก็ร่วงไป เฮ้ย โอ้โหพวกนี้มันมาไม่หยุดจริงว่ะ มาไม่พักเลย และมันมาแล้วก็เล่นให้หน่อยละกัน เผื่อว่าผมตายมันก็จะได้ของนะแล้วก็ จะได้ไปเกิดที่อื่นแล้วก็จะได้ที่เล่นเอาไปเฮ้ย นี่ เอาเรื่อง หลายตัวเกิน มีตัวอีกปะ และของก็เหมือนเดิมครับก็ชุดกระดูกแล้วก็หน้ากากนะ บางตัวก็มีชุดดีหน่อย มานี่ผมว่าเดี๋ยวไปหาที่เล่นใหม่นะ ตอนนี้เราก็เกิดที่ gas station ครับแล้วก็มี FAMAS คู่ใจ และตัวนี้ก็น่าจะเป็นปืนหนังนะเฮ้ยเอาวะ สวนมาแล้ว โอ้โห แล้วแต่ละตัวถ้ามันปืนหนังก็น่าจะถึงนะ เดี๋ยวมาดูครับระหว่างชุดเต็มกับชุดกระดูกแล้วก็ FAMAS เนี่ย และผมก็ไม่มีหน้ากากเพิ่มเลือดด้วยนะ หรือว่าจะรอดไหม โอ้โห แล้วยังเจ็บเลย โอเคสวย มีตัวมาช่วย ขอพันยาแป๊บหนึ่ง อีกตัวครับ แล้วก็จะยังเก็บของไม่ได้นะ แล้วก็ไปงัดมันเลยเฮ้ย ซ้ายมา แล้วก็ค่อยๆเก็บไปทีละตัวไม่ต้องรีบ แล้วก็ใจเย็นไว้ มาแล้วโอ้โหและตัวนี้ยากหน่อยนะ ผมเห็นแค่ผมมันอะ ทีละตัวครับค่อยๆ เฮ้ยโอ้โหดูดิ แล้วใครมันจะไปเห็นวะ เห็นแค่นั้นน่ะ ก็นึกว่าแบบมีนกบินอยู่อะไรงี้ เอาดิ FAMAS คู่ใจ และก็สวยครับเรียบร้อยเลย เฮ้ย มันไม่ยอมให้ผมเก็บของจริงดิ เก็บแค่ปืนมาก่อนแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้ก็เห็นคนอยู่นะ ผมได้ปืนหนักมาแล้ว แล้วก็ได้ M4 มาด้วย มา จังหวะนี้จะมากี่ตัวก็มา แล้วก็ร่วงไป มีอันนี้ให้เราปะหน้ากากสวย
Nice.
แล้วก็ชุดเหล็กนะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ศพหนึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปเก็บนะ แต่ว่าอะไรก็กำลังนัวอยู่ โอเค โอ้โห แล้วข้างหลังเรานี่คือ ยังเดือดเลย มา เดี๋ยวไปเล่นด้วยคนครับข้างหน้าเรา แล้วมาดูครับว่าผมจะรอดปะผมว่าน่าจะหลายตัวด้วยแหละ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วย แสดงว่าก็กำลังปล้นบ้านกันนะ ไอตัวนี้ก็น่าจะชุดเต็มนะ และมีตัวมาละ เฮ้ย โอ้โห และตัวในรถตายเลยก็มีอีกตัวหนึ่งสวย มาแล้วก็วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ แล้วก็มาล่าในรอบไม่รู้ว่าหลายเดือนละ แต่ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ แล้วก็มาสั้นๆนะ ไว้เดี๋ยวค่อยมาหาลงล่าใหม่ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ ไปละ